สวัสดีครับผมกบครับวันนี้กบพาทุกคนมาดูตู้ food truck ก่อนส่งมอบเช่นเคยครับคันนี้นะครับจะเปิดเป็นร้านตัดผมและประกอบตู้เข้ากับตัวรถยนต์ในแบรนด์ Suzuki ครับผมจะมีอะไรกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวกบจะพาเปิดดูกันทุกอย่างเลยนะครับไปดูกันครับ จากภายนอกนะครับคันนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็หัวหมวกเนี่ยก็เป็นหัวหมวกแบบเก็บของได้ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็แบบมนนะครับสีสันตัวรถลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะครับหรือหัวหมวกเนี่ยก็สั่งเป็นแบบอื่นๆได้ตามต้องการแต่ถ้าลูกค้าบอกเอาแบบ standard เนี่ยกบก็ผลิตแบบนี้ให้ได้เลยนะครับหน้าร้านอยู่ฝั่งนี้ครับเปิดดูกันครับ หน้าร้านเนี่ยจะยังสามารถเปิดแบบปีกนกได้นะครับก็ใช้ตะขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ ร้านตัดผมก็สามารถทำได้นะครับเช่นแบบคันนี้นะครับเปิดขึ้นเลย เปิดขึ้นก็จะเจอหน้าร้านเป็นร้านตัดผมขนาดใหญ่หน้าร้านอันนี้นะครับยาว2เมตร30ขนาดใหญ่เลยเป็นกระจกหนา6มิลต้องบอกกันว่าบางเจ้าเนี่ยยังทำเป็นแบบอะคริลิกอยู่อันนี้เปิดกระบะให้ดูนะครับเมื่อทำเป็นกระจกหนาขนาดใหญ่เนี่ยครับมันจะได้ถึงสุดพื้นเลยบางเจ้าจะมีขีดหรือทำเป็นแบบทึบตรงนี้นะครับหรืออาจจะทำเป็นอะคริลิกนะครับแต่ข้อดีของกระจกครับมันจะใสแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับสามารถสั่งทำได้นะครับหน้าร้านนะครับซื้อกับกบแถมชุดนี้ให้เลยนะครับเป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟโลเหรอไฟโล LED นะครับเปิดปุ๊บก็ติดเลยเป็นแบบหมุนๆนะครับเป็นแบบกระพริบกระพริบนะครับเปิดให้ดูเลยครับ มีปลั๊กกันน้ำให้ด้านนอกด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเลยเสียบปลั๊กใช้งานนี่เลยก็ติดแบบนี้เลยครับใช้งานได้แล้วง่ายๆใส่แบบนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวกบจะพาไปดูข้างหลังแล้วก็ข้างในกันด้วยนะครับก็มีอุปกรณ์ที่เหมาะกับการทำร้านตัดผมได้ดีมากๆเลยไปดูกันครับด้านท้ายรถนะครับก็จะเป็นแบบ2ส่วนนะครับจะมีหน้าต่างทางขึ้นนะครับแล้วก็บันไดตัวรถยนต์เนี่ยกบก็ทำแบบเหยียบขึ้นได้เลยท้ายรถนะครับเราเปิดขึ้นด้านนี้ครับนี่เลยเราเปิดขึ้นด้านนี้นะครับก็จะเจอภายในบันไดเหยียบขึ้นแล้วก็กบก็ทำตัวหน้าต่างจะได้ดูแบบว่าไม่อบไม่ทึบจนเกินไปนะครับก็เปิดแบบนี้ได้เลย นี่เลยพอเปิดขึ้นมานะครับคนตัดผมภายในก็สามารถเห็นข้างนอกได้นะครับคนนอกก็เห็นว่าเอ๊ะกำลังทำอะไรอยู่นะครับก็สามารถมองเห็นลูกค้าอื่นๆได้นะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกคือไม่อึดอัดแล้วก็ดูไม่ทึบไม่อบภายในด้วยนะครับคันนี้ลูกค้าเนี่ยจะไปติดแอร์เองนะครับกบก็ ทำตัวมุมที่ลูกค้าเนี่ยจะติดแอร์ได้เลยคือตรงนี้นะครับลูกค้าจะวางคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็ติดแอร์ข้างบนตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดแอร์กับกบก็ได้หรือจะติดเองก็ได้ตามความสะดวกของคุณลูกค้าเลยเดี๋ยวกบจะพาไปดูภายในกันครับไปดูกันครับ ภายในนะครับ ลักษณะภายในเนี่ยก็จะให้ความกว้างนะครับ สบายมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะครับรายละเอียดภายในที่กบแจ้งคือ หน้าร้านอยู่ฝั่งซ้ายกระจกหนาขนาดใหญ่ 6 มิล คือกบทำเต็มผืนแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้ลักษณะหน้าร้านที่เก๋ ตกแต่งได้เยอะไม่ต้องมีตัวผนังทึบคั่นขึ้นมาให้รู้สึกว่ากระจกมันมีขนาดเล็กลงนะครับ ไฟส่องสว่าง LED ปลั๊กไฟเต้าเสียบเบรกเกอร์มีให้พร้อมทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีรายละเอียดที่เยอะนิดนึง อาจจะใช้อะคริลิกทำแทนกระจกนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็สามารถสั่งได้ว่าจะทำแบบทึบ หรือจะทำแบบอะคริลิก หรือทำแบบกระจกกระทุ้งทีเดียวเลยก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟก็จะมีให้หลายมุมนิดนึง สั่งได้ตามต้องการครับ หัวหมวกยังเก็บของได้เยอะเหมือนเดิม นี่ครับ สีภายในเป็นสีขาวปกติ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะครับ พื้นเป็นพื้นยางลายไม้ปูเหมือนบ้านเลย ลักษณะแบบนี้ก็จะให้ลักษณะคือสวยหรูดูดีนะครับ แล้วก็เหมาะกับสไตล์ร้านตัดผมมากๆเลยครับผมสามารถสั่งทำได้ที่กบเลยลืมบอกครับนี่เลย ที่แขวนช่างตัดผมก็ต้องมีที่แขวนเล็กๆน้อยๆนะ เป็นอะไรนะ เอี้ยมแบตเตอรี่อะไรต่างๆตรงนี้ก็สามารถทำให้พร้อมหมดเลย แล้วก็อยู่ใกล้ปลั๊กด้วย ก็สามารถใช้งานได้ครบทุกอย่างเลยครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจตู้สไตล์แบบนี้นะครับ ทักหากบได้เลยนะครับ กบยินดีออกแบบดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับ สามารถสั่งได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะสีสันระบบไฟระบบอะไรต่างๆก็สามารถสั่งทำได้ที่กบเลย และที่สำคัญครับกบบอกเลยว่า สามารถซื้อได้แบบผ่อนก็ได้นะครับ หรือเงินสดก็ได้ หรือลูกค้าสามารถสั่งทำในราคาต้นทุนที่กบบอกได้เลยนะครับ ราคาคันนี้นะครับต้องบอกกันว่าไม่ถึงแสนครับผมหรือจะออปชั่นเต็มๆแบบนี้ก็แค่แสนนิดๆครับราคาไม่แพงครับ สามารถสั่งทำได้ตามต้องการเลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมพบกับกบในคลิปหน้าและอย่าลืมนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ ว่ากบจะพามาดูรีวิว ตู้ food truck แบบนี้จะเปิดเป็นร้านอะไรกันบ้างนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ